สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยเน้นใช้งานนะครับ สมาชิกท่านใดกำลังหารถใช้งานและมีคนถามมาเยอะมากๆกับผ่อนเบาๆชิวๆมีบ้างไหม จัดไปเลยครับ ตัวนี้ก็ไม่เก่านะครับ ไม่แก่ด้วยครับ ทรงสวย Mitsubishi Lancer นะครับ ปี 2009 นะครับ 1.6 ออโต้นะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 2,900 บาทนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ใครเครดิตดี ฟรีดาวน์รอรับรถได้เลยครับ เตรียมเอกสารเน้นโทรเจรจานะครับ คันนี้ 118,000 บาทนะครับ ปี 2009 1.6 ออโต้นะครับ ลองเช็คลองชม ใครไม่มั่นใจใน Lancer หรือ Cedia ตัวนี้ก็เข้าไปดูได้ครับ ใน Cedia ขับหรือ Lancer ขับในแฟนเพจ Facebook นะครับ จะมีคนที่ใช้งานมาแบ่งปันประสบการณ์การซ่อมบำรุงการดูแลนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักครับ สภาพสวยๆนะครับ ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ เข้าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ครับ หลายท่านหารถแบบใช้งาน บางคนก็ไม่มีเงินสดนะครับ มีเครดิตนี่ครับ เอาไปใช้งานกันครับ ปี 2009 ผ่อนไม่เกิน 3,000 นะครับ ถือว่าดีงามครับ ใช้ยาวๆไปเลยครับ อย่าถามว่าผ่อนแล้วจะรวมกี่บาทปวดหัวครับ เน้นว่าเราใช้งานต่อวันคุ้มกว่าครับ ไปกันได้ทั้งครอบครัวอำนวยความสะดวกปลอดภัย ไปใกล้ไกลได้ ไปตอนไหนก็ได้ครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่ดีของรถรุ่นนี้ เพราะว่าอะไหล่ก็ไม่แพงดูแลก็ง่ายนะครับ เข้าไปศึกษาดูก่อนนะครับ ใครเขาว่ามาว่าไม่ดีไม่ดี เขาใช้กันหรือยัง เขาลองศึกษากันหรือเปล่า เราลองศึกษาดูก่อนนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ถือว่าตัวเนี้ยน่าสนใจปีไม่เก่า สีก็สวยทรงก็ดีไม่มีชนหนักตัดต่อด้วยครับ ก็นี่เลยครับ ลองศึกษาดูนะครับ ฝากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสมาชิกท่านใดที่เน้นหารถใช้งานแบบผ่อนชิวๆปีไม่ลึกก็ต้องมาตระกูลมิตซูหรือภาพอีกตระกูลหนึ่งก็น่าจะเป็นของนิสสันนะครับ ทีนี้สนใจหรือไม่ตัวนี้ ภายในนี่กว้างขวางนั่งสบายนะครับ สวยแล้วก็ใหม่มากๆนะครับ ลองคำนวณดูได้ครับว่าผมพูดเกินจริงหรือเปล่านะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ผ่อนเดือนละ 2,900 บาทโดยประมาณนะครับ ใครจะผ่อน 5 ปีก็อยู่ 3,000 ต้นๆนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับ ลองชมดูได้ ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม เน้นโทรเจรจาสอบถามไปดูรถทดลองขับนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดี